ผ้าทอด้วยนะฮะแล้วก็มีการเดินแบบผ้าน่าน ในค่ำคืนของวันที่สองใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดแล้วก็วันซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดน่านให้เผยแพร่เป็นรู้จักกันอย่างแพร่หลายนะครับวันนี้มีเป้าหมายในการ
การจังหวัดน่าน จังหวัดน่านได้อนุมัติงบประมาณโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ สร้างการรับรู้และพัฒนา รูปแบบผลิตภัณฑ์ลายผ้าน่าน ลายน้ำไหล ภายใต้โครงการมหกรรมวิถีถิ่น สืบสานศิลป์ภูมิปัญญาท้องถิ่นจังหวัดน่าน เทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อยกระดับการผลิตและพัฒนาสินค้าทางวัฒนธรรม จากการออก ลายผ้าอัตลักษณ์น่านลายน้ำไหล
หลายที่นะครับเห็นบอกว่ามาจากต่างอำเภอด้วยนะก็เลย ต้องใช้เวลาเดินทางนิดนึง นะครับวันนี้ก็ใช้เวลาด้วยกันหนึ่งวัน เต็มๆนะครับ สองวันเลยเหรอครับ พรุ่งนี้มาไหมครับ <laughs> เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยนะครับก็ต้องต้องขอขอบพระคุณที่ได้สละเวลามาในช่วงนี้นะครับซึ่งก็ฟ้าฝนด้วยแล้วก็เป็นช่วงโควิดนะแต่ถือว่าท่านก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมกับจังหวัด ในการ ที่จะทำงาน งานที่สำคัญร่วมกันครั้งนี้นะครับก็วันนี้ทางจังหวัดก็มากันหลายท่านนะครับมาหลายภาคอุตสาหกรรมจังหวัดครับแล้วก็เจ้าภาพใหญ่คือท่านวัฒนธรรมจังหวัด ก็โครงการนี้สุเมธแต่สูงนะครับท่าน หลายเดือนแล้วนะครับ อันหนึ่งก็คือเป็นเป็นแนวทางของกระทรวงวัฒนธรรมครบรอบเก้าสิบพรรษาของ สมเด็จ พระพันปีหลวง คือผ้าลายน้ำไหล บางคนก็อาจจะยังสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไมต้องเป็นลายน้ำไหล จริงๆเมื่อก่อนน่านไม่ใช่แค่ขอบเขตจังหวัดน่านมีที่จังหวัดอื่น แต่ก็เชื่อได้ว่าต้นตอ ก็มาจากที่น่านนี่แหละที่เป็นเป็นรูปแบบของของของ มาทำให้ดีขึ้น ให้สอดคล้องกับสถานการณ์สภาพปัจจุบันนะครับ ก็ ขอ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่มาในวันนี้แล้วก็หวังว่าการจัด
ขอเรียนเชิญท่านชนะรงค์วงใหญ่ครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านท่านรองได้สวมใส่นะครับถัดไปขอเรียนเชิญท่าน พาณิชย์จังหวัดเพิ่มมูลค่ามาอีกเยอะทีเดียวยอดขายเพิ่มขึ้นนะฮะทะลุเป้าเลยทีเดียวนะครับในงานเอ็กซ์โปต่างๆในพื้นที่ต่างๆอย่างเช่นที่ผ่านมาก็ที่เมืองทองนะฮะแล้วก็ยังมีอีกหลายพื้นถิ่นนะครับเชิญชวนพี่น้องประชาชน สวมใส่แล้วก็อนุรักษ์อัตลักษณ์ผ้าของน่านของเรานะครับขอบคุณนะฮะได้ประกาศให้ผ้าลายน้ำไหลเป็นผ้าลายอัตลักษณ์ของจังหวัดน่านของเราด้วยแล้วก็เชิญชวนสวมใส่แล้วก็นำทางวัฒนธรรมอย่างเป็นรูปธรรมด้วย เป็นการ พัฒนาศิลปะวัฒนธรรมที่เป็นอัตลักษณ์ที่โดดเด่น สิบห้าสิบกลุ่มที่ผมได้นำเรียนรายชื่อไปเมื่อสักครู่นะครับวันนี้ก็มาของเรานะครับมีการจัดสัมมนาในวันนี้นะครับการสร้างการรับรู้และพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ลายผ้าอัตลักษณ์ร่วม กิจกรรมกับเราในการถ่ายทอดความรู้แล้วก็วิทยากรของเรานะครับวันนี้หลากหลายท่านทีเดียวที่มีความชำนาญในด้านการออกแบบบรรจุภัณฑ์โครงการส่งเสริมอุตสาหกรรมการบริการออกแบบนะครับปี สองพันห้าร้อย และท่านวิทยากรอีกหนึ่งท่านนะครับท่านสิริการ
อันนั้นแบบดั้งเดิมคืออย่างแรงแต่นี่เขาเก็บลายอื่นมา อันนี้เป็นลายน้ำไหลสามมิติถ้ามองมองใกล้ๆนี่มันจะลายเนาะต้องมองไกลๆ
ใช่ใช่ ใช่อย่างนั้นนะมัน
เลิศเลิศอ่ะลูกค้าสามารถเลือกขนาดได้ อันนี้เราทำเป็นกันน้ำหมด
ทำกันน้ำหมดแล้ว
นี่ยังยังอย่างได้นี่
ทำกระเป๋ากระเป๋า
อ๋อกระเป๋า
กระเป๋า
จะมีแบบเต็มผืนค่ะท่านรอง
สะท้อนน้ำผ้าที่เราทำ